สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่กับน้องปลาย โอ้ยนะมืดมืดมืดหมุนมาทางนี้จะได้สว่าง
มือฮื้อวันเกิดข่อยมือฮื้อวันเกิดข่อย
เมื่อนี้วันยังก่อนได้ข้าวแววๆว่านี่ได้ยินเสียง เพลง
Happy birthday to me.
Happy birthday to น้องปลาย
พรุ่งนี้ไง
พรุ่งนี้คือวันหวยออก
พรุ่งนี้ไม่มีงานเนาะ
พรุ่งนี้วันหวยออกเราต้องจำไว้ว่าวันหวยออก
ใช่
แค่ว่าวันหวยออก
วันหวยออกเดี๋ยวมันเป็นวันเกิดน้องปลายเลยน้องปลายเกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่ 16
เดือน
เอาจริงๆนะพรุ่งนี้วันเกิดนางแต่ว่าจะหาตัวนางไม่เจอ
อ้าวไปไหนอ่ะ
จริงๆนอนตั้งแต่เช้ายันค่ำ
ไปไหน
ไม่พรุ่งนี้ตั้งใจแล้วจะซักผ้า
ซักผ้าไหน
ซักผ้า
เขาบวงสรวงไปซักผ้าไหน
ซักผ้าได้ ก็บวงสรวงเสร็จไงก็ซักผ้า
มืออื่น
เอาจริงๆว่าจะซักผ้าหรือจะนอน
ซักผ้าไง
พ่อไม่เชื่อ
อ่า
อันมืออื่นไปบวงสรวงแล้วเราก็สิซักผ้าก็เลยไม่ได้ฉลองวันเกิดก็เลยฉลองมื้อนี้
ใช่ มันไม่มี
โอ้ย
ไม่ค่อยว่างอะพรุ่งนี้มันไม่ว่างเลยแหละอะพรุ่งเนี้ย
เพราะว่าวันหยุดเขาก็เอาเวลาไปเฮ็ดจัดแจงจัดการยิงเจ้าของมันบ่
แมน
โอเค เดี๋ยวราตรีสวัสดิ์พ่อไปนอนก่อน
แม่
นั่น
เอาพรุ่งนี้พ่อต้องขับรถนะพ่ออยู่ไม่ได้นะ
เพลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้ายเพลงได้อยู่ได้อยู่ว่าเป็นหยัง
แล้วว่า
เพิ่นร้องแบบอันนี้เพิ่นร้องแบบบ่ถึงคีบ่ถึงเนื้อเพิ่นแปลงเนื้อว่าเป็นหยัง
ร้องตลกไม่เป็นไร
เออเขาร้องตลกนี่แหละบังโอมนี่แหละ
ฟ้าแลบ
บังโอมนี่แหละค่ะพี่น้องอะไรอ่ะ
ฟ้าแลบ
ฟ้าแลบโอ้ย
วันนี้วันเกิดต้นน้
ใช่
อ๋อนี่ไงเขา birthday อยู่
เรียงกันเลยนะเมื่อวานก็วัน
ในเรื่องอะไรวันเกิดอ่ะ
บอกว่านอนทั้งวันละไม่ค่อยมีร้านค้าเลย
ำวันนี้วันเกิดต้นน้ำเดี๋ยวคิดก่อนว่าพรุ่งนี้วันเกิดจะวันเกิด
เอาพี่น้องร่วมแสดงความเขาเอิ้นอหย่างก็แสดงความยินดีพะนะร่วมอวยพรวันเกิดน้องปายกัน
แสดงความยินดีอะไร
เขาร่วมอวยพรอันวันเกิดน้องปายในคลิปนี้นะคะพี่น้องเนาะให้เจริญรุ่งเรืองให้มันหมานเฮงๆปังๆได้มาไล่หลายๆให้เป็นดาวจรัสฟ้าได้เร็ววัน
เวลาที่พ่อบอกก็ฟังพ่อหน่อย บอกให้ไปอาบน้ำก็รีบไปอาบ
เรื่องนี้อีกแล้วไปแล้วหายมิดเมาเรื่องอาบน้ำแค่นี้เลยดิ
เวลาพ่อบอกให้ปลุกลุกกินข้าว บอกพ่อจะไปซื้อข้าวให้ก็ไม่ต้องทำหน้าบูดหน้าหยูใส่พ่อ
เดี๋ยวอันเซเบิ้งสุดนี่มาแต่ได้แต่ใส่มาเอาว่าเบิ้งสุดนี่งามเลยพี่น้อง
ขอบคุณชุดจากแม่แก้มสกาวเดือนนะคะ ที่มารักให้แล้วคือไอเราก็ถามหาชุดใครวะ ชุดโซเฟียหรือเปล่าทักไปถาม ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดน้องแบบทักไปหาพี่ส้มป๊อกไม่ใช่
เออ
ทีนี้มารู้ทีหลังว่าชุดแม่แก้ม
เพิ่นเอามาวางไว้ให้พี่น้องเราบ่
มาว่างเบะไปหายเลย
เออ
ไอเราก็ไม่รู้ไงไม่เห็นไง
เออเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เกือบเสียวให้โซเฟียเพราะว่าคิดว่าเป็นชุดโซเฟีย
แมนเหมือนไง
เออ
เลย
ร้องเพลง Happy Birthday เวอร์ชันอันโคราชได้ปะ <laughs> เอาร้องเบิ่ง
ขอบคุณเวอร์ชันใหม่พัชรี
เอาเร็ว <laughs> ร้องเบิ่งมันเดี๋ยวว่าเป็นไง เอาทำนองโคราชแหม
มันฮ้องบ่ได้ มันเฮ็ดบ่ได้แหม
<laughs> มันยากเกินไป เอาวันเกิดกัน สนับสนุนน้องปายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สนับสนุนน้องปายเด้อ ได้บ่มาลัยวันเกิด
ได้อยู่
มีอยู่ใช่ไหม
ก็ขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้องปายด้วยนะคะ ที่ให้มาลัยวันเกิดวันนี้
เออ ฮักและเอ็นดูหนูตลอดไปเด้อว่าสิ
เมื่อยฮ้องเพลงผู้เดียว ชายแท้
ชายแท้ โอ้
จะไปบุกเต็นท์เบียร์จูด ไปยืมแม็ก
ไปติล่ะ ไปนำไป ไปเอาไปยืมแม็ก พาไปเต้นเบียร์จูด วันเกิดมื้ออื่นค่ะ แต่ว่าสิจัดมื้อนี้ว่าซั่น เพราะว่ามื้อนี้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็เลยจัดวันเกิดมื้อนี้ อุ้ย ต้องมีเค้กนะนี่ ได้เป่าเค้กหรือยัง
ยัง ไม่มีใครรู้
นั่นแหละ นั่นแหละ ไม่มีใครรู้
ใช่ เพราะยังไม่ได้โพสต์
น่าเอ็นดู พรุ่งนี้นู่นแหละ พรุ่งนี้ไม่อยู่เอาเดี๋ยวค่อยมา
ฮะ พรุ่งนี้อะไรนะ
พรุ่งนี้นู่นแหละถึงจะได้เค้ก
ไม่มีใครรู้อะ ยืมแม็กใครได้เนี่ย แม่มีแม็กไหม ขอยืมแม็กหน่อย ไม่ได้ แม่
สิไปเฮ็ดมาลัย สิเฮ็ดมาลัยติ
แม่น
ได้แล้ว ร้องเพลงให้ฟังหน่อยจักเพลง อุ้ย ฟ้าแลบอีหลี
แม่นค่ะ
แต่ว่าพระจันทร์มันคือแจ้งสว่างแต่บ่มีเมฆเลยนี่
ไม่รู้ว่าจะตก
ไปบวงสรวง ไปบวงสรวงกับเขาอยู่ใช่ไหม ไปรถอะไร
รถบัส
รถบัสไปจากโมง มื้ออื่นเช้าพุ้นเตะ เพราะว่าบางส่วนเขาไปตั้งแต่เที่ยงคืนนะ จบคอนเสิร์ตไปเลยนะวันเนี้ย
ก็ไปรถบัส
เพราะว่ารถบัส
ไม่ เพราะว่าไอ้ที่บางส่วนไปเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาครูเป็นคนคัดเลือกไปไง
เออ ผมต้องไปเตรียมเด้ โอ้ มีคนซอยเตรียม
เพิ่นว่าอัน คันบ่ทันกันเนาะ อะไรวะ ใครไม่บวงสรวงก็นอนอะไรเงี้ย ก็ดูก่อน ถ้าไม่ทันก็นอน
โอ้ ไม่ได้สิ เราเป็นศิลปินนักแสดง
หยอก ก็ต้องไป ดารา แล้วก็ต้องไปนั่นแหละ
เออ ก็ต้องบวงสรวง บวงสรวงแล้วจั่งค่อยไปนอน
ใช่ เราก็ต้องไป เราก็ต้องไป ก็ไปรถบัส
เอาร้องเพลงโคราชให้ฟังจักเพลง ทำนองโคราชไหม มีอย่างแน่ โอ๊ยบ่ได้ฟังดอกมื้อนี้พี่น้อง <laughs>
คิดเนื้อเพลงอยู่
มีมาลัยปิดวงนำเขาบ่มีคนคอมเมนต์ถามมาอยู่เดะ
มีอยู่
ตั้งแต่ มีอยู่แม่นบ่เออเอาอ้อนเอาอั่นมาลัยปิดวงแหน่พี่น้องช่วยสนับสนุนแหน่บ่ค่อยมีมาลัยนำหมู่
อ่อนบ่เป็น มันเป็นคนแข็งๆแหม
เป็นคนแข็งๆเป็นคนแข็งกระด้างบ่
แต่เออ มันตั้งแต่มันแบบ
เป็นคนนิสัยส่วนตัวแบบนี้ที่จริงน้องน่ารักไม่ได้อะไรเดะพี่น้องอั่นเว้าออกกล้องนำแอดมินนี่เพิ่นบ่เว้าค้าขายญ้อนว่าเราสนิทกัน เออก็บ่ได้ค้าขาแต่ว่าน้องก็บ่ได้เป็นคนเสียมารยาทหรืออิหยังคือเป็นคนบุคลิกแบบนี้แต่เป็นคนจริงใจคนตรง บ่ได้เป็นคนแบบแย่อะไรขนาดนั้นแหมเพราะว่าก็จะมีคอมเมนต์มาแบบว่าเออคือแบบกระโดกกระเดกจั่งซี้นะบ่อ่อนหวานบ่เรียบร้อย
เราก็ต้องมีความสุขในการ ทำงาน แล้วก็แบบว่า
เออ
คือจริง ๆ อะ ตั้งแต่เกิดมาก็คือนิสัยแบบนี้เลย เป็นคนแบบแข็งๆอยู่แล้วแบบ
เป็นคนแบบไหนแบบนั้นเป็นคนจริงใจจั่งซี้ล่ะแบบ
อืม
จั่งใดก็แสดงออกแบบซั้นไม่ได้ keep look บ่ได้แบบว่า อันนี้เนาะเออเป็นตัวของตัวเองน้องก็เป็นคนแบบบุคลิกแบบนี้เว้านัวหัวม่วนห่าลางเที่ยอั่นเว้าอั่น
เป็นตัวของตัวเอง
เว้าโป๊กๆโป๊กๆกันแบบจั่งซี้เลยแหมเขาเอิ้นว่าเว้าจั่งใดล่ะเออแต่ว่า น้องก็สนุกแหมพี่น้องเออไม่ได้อะไรมากมาย
แต่ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะนำไปปรับปรุงแก้ไขค่ะ
เออดีมากค่ะดีบ่ดีเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าถอยไปอีกแหน่สัวมันใกล้เห็นแต่รูดังเออนั่น <chuckles> เห็นแต่รูดังอีหลีถ่ายใกล้โพดเออนั่น
แม่น ว้ายเจ๊ใจว่า
เออเออสวยๆๆ
เหมือนสล็อตเกาะเสา เกาะต้นไม้
นั่นล่ะ ก็พี่น้องอะถ้าใครเคยติดตามมาจะรู้ว่าน้องปายเป็นประมาณนี้เขาจะเป็นแบบนี้แหละที่จริงเขารู้จักกาลเทศะอะไรอยู่เขารู้จักแบบค้าขายอยู่เวลาพูดกับผู้ใหญ่เนาะเท่าที่เราเห็นเออน้องก็รู้จักอยู่แต่ว่าแบบว่าเว้าหน้ากล้องก็อาจสิบ่ได้ค้าขายกับแอดมินอิหยังขนาดนั้นเพราะว่าเราเป็นกันเอง เนาะ เอายังไงก็ Happy Birthday ด้วยนะคะขอให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุขเด้อเอาฝากปิดคลิปบัดนี้เอา
ค่ะ อย่าลืมกด ติดตามช่องครัวสุภาพลำเพลินด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามน้องปายด้วยนะคะอะไร
เออ
<laughs> ลืมช่องได้แล้ว
เอาช่องตัวเองอะไร
น้องปายลำเพลิน Official ค่ะ
ค่ะ
มาร่วมอวยพรกันเยอะๆนะคะ
อา ไปค่ะไปร่วมอวยพรมื้ออื่นเด้อค่ะวันเกิดวันที่16มิถุนาเนาะค่ะ
ตรงกับวันบวงสรวงเป๊ะเลย
เป๊ะเลยไปบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยพอดีแหละวันเกิดเนาะเออไปคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย